คุณผู้ชมครับ กล้องดิจิตอลหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับล้วนมีส่วนประกอบที่เรียกกันว่าฮาร์ดดิสก์เป็นส่วนประกอบหลักที่สำคัญมากๆนะครับแต่ว่าเจ้าฮาร์ดดิสก์ที่ว่าเนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไร วันนี้ไปชมกันครับ ฮาร์ดดิสก์ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในยุคแรกมีความจุเพียง หนึ่ง เมกะไบต์เท่านั้น โดยใช้ชื่อเรียกว่า Fixed Disk ต่อมาได้พัฒนาให้มีความจุในการรองรับข้อมูลเพิ่มมากขึ้น และเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่ว่า harddisk ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญในการทำงานคือ จานกลมแข็งที่ฉาบไว้ด้วยสารแม่เหล็ก หลักการทำงานของฮาร์ดดิสก์มีลักษณะคล้ายกับเทปคาสเซ็ตที่ใช้สารแม่เหล็กเป็นตัวบันทึกข้อมูล และสารแม่เหล็กนี้สามารถลบและเขียนใหม่ได้ตลอดเวลา ซึ่งข้อมูลของฮาร์ดดิสก์จะถูกเก็บอยู่ในรูปแบบของโดเมนแม่เหล็กที่มีขนาดเล็กมากๆ เพื่อบรรจุข้อมูลที่ละเอียดและมากยิ่งขึ้น การพัฒนาของฮาร์ดดิสก์จะถูกนำมาใช้กับคอมพิวเตอร์ เครื่องบันทึกเทปโทรทัศน์ เครื่องเมนเฟรมครับ ในปัจจุบันนี้นะครับฮาร์ดดิสก์ถูกนำมาใช้เป็นตัวเก็บข้อมูลครับ ไม่ว่าจะเป็นในเครื่องเล่น เอ็ม พี ทรี ครับ iPod หรือว่าจะเป็นวิทยุแบบพกพา สร้างความสะดวกสบายและง่ายต่อการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นความก้าวล้ำอีกขั้นของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี่เองละครับ